ท่าน ประธานฉับพลันท่านนายกสโมสรและก็มิตรรักทุกท่าน จะพูดจาอ่อนหวานสักปานไหน ย่อมพูดได้ถ้ารู้จักหลักภาษา แต่ถ้าขาดความจริงใจในวาจาจะมีค่าแก่ผู้ฟังอย่าหวังเลย มิตรรักทุกท่านครับ จากคำกลอนเมื่อสักครู่ก็ เป็นตัวอย่างได้เป็นอย่างดีครับถึง ความสำคัญของการพูด การพูดนั้น ไม่ใช่ แค่เรารู้ภาษาแล้ว เราก็ สื่อสารออกไปตามความรู้สึกหรือว่าตามความต้องการของเราเท่านั้น แต่ การพูด เพื่อให้ อยู่ในสังคมได้นั้นจำเป็นต้องมีศิลปะ ซึ่งศิลปะ นั้น แน่นอน ย่อมต้องอาศัยการฝึกฝน แต่หลายคนคิดว่าการฝึกฝนศิลปะเป็นเรื่องที่ยากลำบาก ต้องใช้ความพยายาม ก็อาจจะท้อแท้แล้วก็ หมดหยุดความพยายามนั้นไปเสียก่อน นั่นอาจจะเป็นเพราะว่า พวกเราในสังคมนั้น แต่อ้อนแต่ออกถูกตีกรอบทางความคิดว่าการศึกษาศิลปะหรือว่า ศาสตร์ใดๆก็ตามนั้น จะต้อง ฝึกจากตำราหรือว่า